หางพญานาคดวงไฟขึ้น
ดวงไฟขึ้น
ใช่ค่ะ
โห
ก่อนจะมีแม่ชีอยู่องค์หนึ่งค่ะ เพราะว่าท่านเป็นคนสร้างเจดีย์องค์นี้ ตรงนี้ก็จะมีฤาษีนะคะฤาษีตาไฟ
ฤาษีตาไฟค่ะ
ใช่ค่ะ ที่นี่ครบร้อยแปดค่ะ
เขาเคยมีแบบว่าคนได้โชคได้ลาภหรือว่ามีเหตุการณ์ปาฏิหาริย์อะไรบ้างไหมคะ
มีค่ะ มีค่ะ
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
เอ่อเมื่อเดือนที่แล้ว มีคนมีแขกเห็นตรงหางพญานาคดวงไฟขึ้น
ดวงไฟขึ้น
ใช่ค่ะ
โห
ถ้าจะเป็นตรงนี้ก็จะมีแขกมาถ่ายภาพติดไปเป็นรูปงูใหญ่ๆ
ขนลุก
พญานาคนี่ก็หลวงเขาหลวงปู่ก็นิมิตเห็น
อืม เลยสร้างขึ้นมา
ว่าหลวงปู่ว่าองค์พญานาคเขาอยากได้รูปนี้เขาก็เลยนิมิตให้เห็นให้สร้างค่ะ
อ๋อเขามีชื่อไหมคะเพราะปกติเขาจะมีชื่อ
พญาปู่นาคินค่ะ
อ๋อ
บ่อยมากค่ะที่มีแขกมาแล้วมาแล้วก็ถ่ายรูปติดไป
อ๋อ